สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทำกินเองง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดเห็ดเต้าหู้ไข่กันค่ะ ทำง่ายมากๆ ได้สุขภาพด้วยนะคะ ทำอย่างไรไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทอดเต้าหู้ไข่กันก่อนนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเต้าหู้นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นำไปชุบแป้งทอดกรอบนะคะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เราก็จะนำเขาไปทอดนะคะ ให้เหลืองสุกทั่วกันเลยนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วกันนะคะ พอเริ่มสุกทั่วกันดีแล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ ตามด้วยหมูเลยค่ะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะ เราก็จะผัดให้หมูสุกดีเลยค่ะ พอหมูเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ก็จะมีเห็ดหิมะขาวนะคะ แล้วก็เห็ดหิมะดำนะคะ ตามด้วยเห็ดเข็มทองเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ตามด้วยต้นหอมเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เต้าหู้นะคะที่เราทอดพักไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผัดอย่างเบามือนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเต้าหู้ของเราจะเละได้นะคะ ผัดให้พอเข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ